เวลาเราป่วยเราต้องไปหาหมอ เวลาเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านพัง เราต้องไปหาช่างซ่อม เวลารถเสีย เราต้องไปหาช่างซ่อมรถ และเวลาที่จิตของเรามีปัญหา เราควรจะไปหาใคร พระเยซูตรัสว่าเราเป็นทางนั้น เป็นความเที่ยงแท้และเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาเว้นไว้มาทางเรา เพราะนอกจากพระองค์แล้วไม่มีความรอดในผู้อื่นเลย เพราะว่าไม่ได้ทรงประทานนามอื่นที่จะช่วยเราให้รอดได้ในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า นิโคเดโมเป็นขุนนางชาวยิวที่เคร่งศาสนา มีศีลธรรม และเป็นที่นับถืออย่างสูง เขาเห็นการอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงกระทำ และรู้ว่าพระองค์คือผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มา เขาจึงปรารถนาที่จะได้คำสอนจากพระเยซู แต่เนื่องจากสุภาพบุรุษอาวุโสท่านนี้มีฐานะทางสังคมที่สูงกว่าพระเยซูผู้เป็นช่างไม้มาก ดังนั้นเขาจึงเจตนาไปพบพระองค์ในเวลากลางคืนอย่างลับๆ เพื่อจะไม่เป็นที่อับอาย เขาได้พูดกับพระเยซูเป็นส่วนตัวด้วยความจริงใจ แต่น่าเสียดายที่เขาปลดพันธนาการของวัฒนธรรมและประเพณีทิ้งไปไม่ได้ เขาจึงต้องจากพระองค์ผู้เป็นคลังสมบัติกลับไปมือเปล่า แต่หญิงชาวซามาเรียซึ่งมีสามีห้าคนนั้นตรงกันข้ามกับนิโคเดโมอย่างสิ้นเชิง วันหนึ่งพระเยซูทรงเปิดเผยแก่เธอที่ริมบ่อน้ำในเวลากลางวัน ว่าเธอต้องมาดื่มน้ำที่มีชีวิต เธอยินดีถ่อมตัวลงรับคำชี้แนะนั้น เธอจึงได้รับการฉายส่องจากพระเจ้า และได้รับความรอดด้วยความชื่นชมยินดีทันที เพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์โลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อเข้าสู่พระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ในเวลาที่พระเยซูถูกตรึงกางเขน เมื่อโจรที่ถูกตรึงอยู่ข้างๆ สารภาพว่าเขาเป็นคนบาป จิตของเขาก็ได้รับความรอด วันนี้พระเยซูพระบุตรของพระเจ้ายังคงยินดีเชื้อเชิญผู้คนให้มาหาพระองค์ เพื่อจะได้รับชีวิต ถ้าคุณยินดีเชื่อและต้อนรับพระองค์ คุณก็จะได้รับชีวิตของพระองค์ คุณผู้ชมคะ คุณยินดีหรือไม่ โปรดเปิดปากและอธิษฐานต่อพระองค์ว่า โอ้ องค์พระเยซูเจ้า ข้าพเจ้ายินดีมาหาพระองค์ เพื่อข้าพเจ้าจะได้รับชีวิต ทุกสิ่งในโลกที่ข้าพเจ้าแสวงหา ล้วนไม่สามารถดับความกระหายที่อยู่ในส่วนลึกของข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้าเชื่อเข้าสู่พระองค์ เพื่อต้อนรับน้ำแห่งชีวิตของพระองค์ มาเป็นต้นน้ำของข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะไม่กระหายอีกต่อไป